สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ คุณครูพรทิพย์จันทราชค่ะ นักเรียนคะวันนี้มาอย่างงามอย่างไทยเลยค่ะ ทำไมวันนี้เรายกมือไหว้กันนักเรียนเป็นการทักทายที่ดีที่สุด อ๋อลืมไปนิดนึงวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรื่องนั้นก็คือศาสนสถาน ของศาสนาพุทธนั่นเอง นักเรียนคะ เมื่อกี้ครูไหว้ก็ถือว่าเป็นการทักทายแบบไทย การไหว้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราแสดงความเคารพต่อศาสนสถานใช่ไหมคะนักเรียน
มันน่ารักเลย
นะคะ
สิ
นักเรียนคะศาสนสถาน
ก็อยู่ไปอยู่ข้างนอกไม่ได้ตรงหน้าเหมือนกัน
เน้นย้ำเลยศาสนาพุทธ
มันเงียบ
เพราะเราคนไทยนับถือศาสนาพุทธถึง 95% นะศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องลงลึกเรียนรู้ ศาสนสถานคืออะไรนักเรียน ถ้าพูดถึงทั่วๆไป
ถ้าไม่มีเสียงเด็กใกล้ๆ
ศาสนสถานก็คือสิ่งก่อสร้าง ที่อยู่ในวัดนั่นเอง นะคะนักเรียนคะ
ร้อนเลยดีกว่า
มีอะไรบ้าง
จะคุมไม่ได้ข้าง
แยกส่วนประกอบและสำคัญอย่างไรบ้าง วันนี้ เรา จะไปเรียนรู้กันเลยค่ะในศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาพุทธ ค่ะนักเรียนคะ ศาสนสถานที่สำคัญของศาสนา หรือศาสนสถานที่สำคัญของพระพุทธศาสนา นักเรียนคะบ้านเราเมืองเราเราคุยกันไปแล้วเนาะว่าเป็นเมืองพุทธ ประเทศไทยคนไทยเรานับถือศาสนาพุทธถึง 95% เพราะฉะนั้นการเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธ เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง แล้วข้อสำคัญ ติดใกล้กับชีวิตประจำวันเราที่สุดเลยเนาะนักเรียนเรื่องของศาสนา ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะวัด หรือศาสนสถานนั่นเองนักเรียน ทีนี้เรามาดูความหมาย ทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปมีความหมายลูกนะคะ ความหมายของศาสนสถาน ศาสนสถานก็หมายถึงสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา หรือเอาง่ายๆนักเรียนสิ่งก่อสร้างที่อยู่ในบริเวณวัด ในบริเวณวัดนะคะเน้นวัดค่ะเช่น จะมีโบสถ์มีวิหารมีเจดีย์นะคะนี่คือความหมายของคำว่าศาสนสถาน ศาสนสถานหมายถึง นะคะสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ที่อยู่ในบริเวณวัด หรือสิ่งก่อสร้างทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณวัดนั่นเองนักเรียน ความหมายของ พุทธสถานหรือพระพุทธศาสนาหรือความหมายของ พุทธศาสนสถานโดยรวมนะคะ พุทธศาสนสถานก็หมายถึง สถานที่ หรือสิ่งก่อสร้าง ซึ่งสร้างขึ้น ในบริเวณวัด สร้างขึ้นไว้ทำไมนะคะไว้ใช้ประกอบพิธีกรรม หรือทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ พระหรือเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ซึ่ง ที่ประกอบพิธีนี้นักเรียนสังเกตไหมวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจนะคะนักเรียนมีอะไรก็แล้วแต่ชาวบ้านในสมัยอดีตปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันไปรวมกันที่วัดทำบุญที่วัดนะคะมีการประชุมปรึกษาหารือก็วัดนะเพราะฉะนั้น ศาสนสถานนี้สำคัญอย่างยิ่ง นักเรียนสังเกตนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธหรือศาสนาที่นักเรียนนับถือที่เป็นศาสนาอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นความหมายของพุทธศาสนิกขอโทษนักเรียนความหมายของ พุทธศาสนาหรือศาสนสถานที่สำคัญนะคะ จะเป็นองค์รวมเป็นศูนย์รวมจิตใจเลยนักเรียน อันนี้เจาะไปอีกนิดนึง ความหมายของคำว่าวัด อาวาสนะคะนักเรียน วัดหรืออาวาสหรืออารามนะคะซึ่งเป็นชื่อเรียกกันนะคะซึ่งใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ศาสนาอะไรศาสนาพุทธลูกศาสนาพุทธในประเทศไทยเรามีศาสนาพุทธก็ต้องมีที่ประกอบของศาสนาพุทธเราจะมีประเทศเพื่อนบ้านนะคะนักเรียนกัมพูชา ลาวเขาก็จะมีโบสถ์มีวัดเช่นเดียวกับเราเพราะเขานับถือศาสนาพุทธเช่นเดียวกันนักเรียนนะคะ ยังมีเจดีย์พระอุโบสถศาลาการประเรียน เมนเมรุเมนนักเรียนที่เผาศพนั่นเองนักเรียนนะซึ่งใช้สำหรับประกอบพิธีทางศาสนาต่างๆตลอดจนการเวียนเทียนนักเรียนสวดมนต์สมาธิ วัดทั้งนั้นเลยลูกนะคะ ส่วนวัดมีองค์ประกอบสองอย่างนักเรียนสองอย่าง คือเขตพุทธวาสกับ สังฆวาสนักเรียน กุฏิ ซึ่งใช้เป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นเหมือนบ้านเรานักเรียนเป็นที่อยู่อาศัยของพระสงฆ์เรียกว่ากุฏิ นะเป็นที่พักเป็นที่ปฏิบัติภารกิจของพระสงฆ์อะนะพระสงฆ์ต้องอยู่ที่กุฏิ เช่นเดียวกับนักเรียนครูก็บ้านนะคะนักเรียน เจดีย์นะคะ เจดีย์พระอุโบสถ เจดีย์ศาลาการประเรียน เมรุหรือเมรุที่เผาศพนักเรียนนะคะ ก็ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาเช่นเดียวกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในอาณาเขตบริเวณของวัดทั้งนั้นเลย ในปัจจุบันนี้นะคะแทบทุกวัดนะคะแทบทุกวัด ก็จะมีกิจกรรมเพิ่มซึ่งสมัยก่อนจะไม่มีนั่นคือการ เผาศพที่วัดนะคะการสร้างเมรุที่วัดนี่เป็นกิจกรรมใหม่ที่ทางวัดนำมา เพื่อสะดวกให้สำหรับประชาชนสะดวก สมัยก่อนนี้เราจะต้องใช้ ไปถ้า มีการเรื่องของศพเราต้องไปที่เรียกว่าป่าช้าเลยนักเรียนนะคะป่าช้าแต่ปัจจุบันวัดนะคะครบวงจรเลยนักเรียนตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะคะเพราะนั้น คิดดูว่าสำคัญแค่ไหนอย่างไรนะคะ วิหารนักเรียน วิหารก็เป็นส่วนหนึ่งองค์ประกอบหนึ่งที่อยู่ในวัดเช่นเดียวกัน วิหารก็คือ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนักเรียนจ๋าพระพุทธรูปนั้นเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าเลยเพราะฉะนั้นโบสถ์วิหารนักเรียนสังเกตเลยว่าครูเดินผ่านโบสถ์วิหารครูยกมือไหว้เลยนักเรียนเห็นไหม นะนั่นคือเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาของเรานะคะ โบสถ์วิหารนะคะอันเดียวกับลูก นะพระอุโบสถก็อันเดียวกับลูกแต่นักเรียนคะคำว่าวิหารนี้เราจะใช้กับวัดที่เป็นวัดพระอารามหลวงนะนักเรียนนะคะเห็นไหมนักเรียนมีที่มาที่ไปมากมายเหลือเกินนะคะ ความหมายของอุโบสถ นักเรียนคะอุโบสถนะคะเป็นนะอาคารสถานที่ซึ่งสำคัญภายในวัด นะคะเป็นที่ที่พระภิกษุสงฆ์ใช้ทำประกอบพิธีสังฆกรรมลูกนะคะ สังฆกรรมเลยนะเป็นกิจกรรมของพระสงฆ์นะ สมัยก่อนนะคะไม่มีอุโบสถหรือไม่มีพระอุโบสถเขาจะทำในที่โล่งๆในบริเวณที่โล่งๆนะแต่นักเรียนคิดดูถ้าที่โล่งๆแดดฝนจะมีปัญหาแน่นอนจึงมีการมาสร้างพระอุโบสถที่แบบสำเร็จรูปมีมิดชิดเพื่อใช้ในพิธีสังฆกรรมนั่นเองนะคะจะได้สะดวกนะคะจะได้สะดวก ทำให้การประกอบพิธีการทำบุญ เสร็จสิ้นครบวงจรไปเลยนะไม่ต้องมีการแบบต้องย้ายสถานที่บ่อยๆเพราะว่าไม่อำนวยเพราะนั้นการสร้างพระอุโบสถก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระภิกษุแล้วก็ผู้ไปปฏิบัตินะหรือการปฏิบัติสังฆกรรมนั่นเองลูก โบสถ์หรืออุโบสถหรือโรงอุโบสถนะคะ เป็นของพระอารามหลวงเราจะเรียกว่าพระอุโบสถ ถ้าวัดทั่วๆไปเราเรียกว่าโบสถ์เลยนะคะ โบสถ์อุโบสถ แต่ถ้าเป็นอารามหลวงลูกเราจะเรียกว่าพระอุโบสถนะคะ โบสถ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะนักเรียนเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้านะคะ เป็นเขตแดนที่พระเจ้าแผ่นดินนะ พระเจ้าแผ่นดินทำอะไร พระราชทานที่ดินให้เลยนี่ให้เลยเห็นไหมว่าสำคัญศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน ก่อนที่จะมาเป็นโบสถ์นะคะ ก่อนที่จะมาเป็นความถูกต้องและมีขั้นตอนทางวินัยนะคะ มาการทำสังฆกรรมนะคะ จะต้องมีการก่อนสร้างโบสถ์เราจะมีเรียกว่าผูกสีมาหรือผูกพัทธสีมานั่นเองลูกใช่ไหมต้องมีความหมายต้องมีความศรัทธาเป็นที่ตั้งนะคะเจดีย์นักเรียน เจดีย์หมายถึงสิ่งก่อสร้างนะที่สร้างขึ้นนะคะ หรือเป็นที่เคารพบูชา มีทั้งสถูปนะคะหมายถึงสิ่งก่อสร้างสิ่งสถูปนี้นักเรียนจะอยู่เหนือ นะคะอยู่เหนือหลุมศพนะคะ เขาเอาไว้ทำไรถ้าทั่วๆไปก็เอาไว้ใส่กระดูกหรืออัฐิ นะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะเอาไว้สำหรับที่ลูกหลานจะเคารพบูชานั่นเองนะคะ สถูปหมายถึงสิ่งก่อสร้างที่อยู่เหนือหลุมฝังศพนักเรียนนะคะเห็นไหมบอกเลยว่าเอาไว้ใส่อัฐิเพราะนั้นพระพุทธเจ้า นะก็อยู่สถูปแต่เรียนสังเกตดูปัจจุบันนี้เราจะมีการทำ สิ่งเล็กๆเรียกนะคะเป็นที่บรรจุ อัฐิเราเรียกว่าเจดีย์เล็กๆนะคะจะมีเดี๋ยวนี้ก็มีการ ก็เรียกว่ามีการปรับปรุงทำให้ดีขึ้นนะเอาไปไหนก็ได้นะคะสถูปมีสถูปเล็กสถูปใหญ่นะคะนักเรียน สำหรับประเทศไทยนะคะสำหรับประเทศไทยสถูปและเจดีย์นักเรียนอันเดียวกันลูกนะบางที่เรียกเลยว่าสถูปเจดีย์นะหรือเจดีย์นะคะนักเรียนจะ คือสิ่งเดียวกันอันเดียวกันนั่นเองนะคะ สรุปง่ายๆก็เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปตัวแทนพระพุทธเจ้านะคะ นี่คือ สถูปหรือเจดีย์นะคะ ก็ ไว้ ให้ระลึกถึง ให้บูชานะคะเป็นสิริมงคลนะคะนักเรียน ความสำคัญของศาสนสถาน ศาสนสถานเป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณร เป็นศูนย์กลางของชุมชนในด้านต่างๆนะในอดีต มีการศึกษาเข้าไปเกี่ยวข้องนะเรียนศึกษากันที่วัด ปัจจุบันนี้ก็มีนักเรียนมีนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สูญหายยังมีอยู่นะคะ เป็นศูนย์กลางในการประกอบพิธีกิจกรรมอื่นๆ ของชุมชนนะคะ บอกแล้ววัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นแหล่งอารยธรรม เป็นแหล่งอนุรักษ์วัฒนธรรม โดยเฉพาะ ชุมชนนะคะ ประเพณี สถาปัตยกรรม จิตรกรรม โอ้วัดต้องมาอันดับนี้เลยนะ อันดับต้นๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีความศรัทธา มีความเชื่ออะไรที่พูดถึงวัดเกี่ยวกับวัด ทำให้เรา นึกถึงพระพุทธเจ้า ทำให้เราศรัทธา ทำให้เราดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างผาสุกเพราะเราไม่เบียดเบียนกันนั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้ ศาสนสถานสิ่งสำคัญทั้งหลายเหล่านี้แน่นอนในเมื่อสำคัญ ชาวพุทธอย่างเราจะต้องทำยังไงต่อไป การแสดงความเคารพเลยนักเรียน การแสดงความเคารพต่อศาสนสถาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราจะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราจะแสดงออกอย่างไรบ้าง โอ้มันเป็นชีวิตประจำวันนักเรียนชีวิตประจำวันเลยนะการกราบไหว้บูชานี่อันดับแรกเลยนะคะ แล้วการแต่งกาย เวลาเข้าไปร่วมในพิธีกรรมต่างๆ ที่วัด ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็แล้วแต่นักเรียนไม่ว่าจะเป็นที่วัดที่บ้าน แต่ถ้าพูดถึงถ้าเรามีมารยาทพอแล้ว การแต่งกายนะมารยาทในการแต่งกาย การพูดนะการส่งเสียงดังนี่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะคะ ข้ออีกข้อหนึ่งที่ครูดูแล้ว สุดยอดมากนักเรียน ไม่สูบบุหรี่ไม่เสพติดในบริเวณอาคารวัด หรือบริเวณวัดเลยนักเรียนข้อนี้ นักเรียนสังเกตดูไหมเราจะมี แต่งกายสุภาพพูดจาสุภาพไม่เสียงดังกราบไหว้บูชาฮะนักเรียน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ขีดเขียน อันนี้ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มของมึนเมาในวัดโอ้ข้อนี้นักเรียนสุดยอดมากเลยนะคะ นี่คือถ้าทุกอย่างที่เราทำนั่นคือการแสดงความเคารพต่อศาสนสถาน นะเมื่อรู้เรื่องแล้วนะคะนักเรียน เมื่อบูชาแล้วเมื่อทำความเคารพเสร็จแล้วแน่นอน ก็ต้องบำรุงรักษาแหละ ต้องบำรุงรักษาศาสนสถาน เพราะถ้าไม่บำรุงไม่รักษา อะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนไม่ดูแลไม่บำรุงไม่รักษา มันจะสูญหายไปหมดเลย การบำรุงรักษาศาสนสถาน นะชาวพุทธที่ดีทำกันยังไงลูก โอ้แน่นอนเลย ก็ต้องหมั่นทำบุญรักษาศีล ที่ไหนอะที่วัด นะเพราะว่าเงียบสงบนะคะ ได้ใจได้ใจนะคะได้ 100% เลยเวลาไปที่วัดนักเรียนสังเกตดูความเงียบสงบอาคารสถานที่นะต้นไม้ที่ร่มรื่นทำให้เรามีความสุขกับสถานที่นั้นๆนะคะ ช่วยกันทำความสะอาดปลูกต้นไม้ดูแลความสะอาดนะคะนักเรียนเมื่อก่อนโควิดนักเรียนโรงเรียนนักเรียนเราโรงเรียนไทยนักเรียนเราเคยไปทำความสะอาดที่วัดนะวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนไหมพวกเรายังอาสาไปทำความสะอาดเลยนะคะ บริจาคเงินแน่นอนเลยนักเรียนเพราะวัดนะนักเรียนสังเกตดูต้องมีคนมาทำความสะอาดต้องใช้ ไฟ นะต้องทำประกอบพิธีอาหารต่างๆเพราะฉะนั้น ของเหล่านี้พระเอาง่ายๆพระสงฆ์ไม่มีที่มาของรายได้เพราะนั้นเราต้องบริจาคนะคะ ไม่ทำลายทรัพย์สิน ไม่ทำลายของที่มันเป็นสาธารณสมบัติที่วัดไม่ขีดไม่เขียนนักเรียนวัยรุ่นสมัยนี้นะ เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยที่ไปทำลายแต่เดี๋ยวนี้ด้วยความที่ว่าเราเป็นวัยรุ่นสมัยใหม่นะคะเป็นเด็กรุ่นใหม่ การทำลาย หรือการที่เราจะมีปัญหากับคนข้างเคียงไม่มีแล้วลูกเพราะเราเมืองพุทธศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธทุกหรือว่าทุกๆศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี นะสอนให้เรารู้จัก มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือมีความอดทนเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธ ทำให้เราอยู่ร่วมกันในชุมชนอย่างมีความสุขนะคะไม่มีปัญหาถ้อยทีถ้อยอาศัย เพราะฉะนั้นนักเรียนเราในฐานะ คนนับถือศาสนาพุทธต้องดูแลรักษา พุทธศาสนาของเราโดยเฉพาะ อาคารสถานที่ใช่ไหมนักเรียน ยิ่งดูแลรักษายิ่งดูยิ่งใหม่ยิ่งดูยิ่งน่าไปยิ่งน่ามองอ่ะเช่นเดียวกันนักเรียน นะคะอย่าลืมนะคะศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาพุทธ นะเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นมรดกทางวัฒนธรรม เราต้องดูแลรักษา เราต้องช่วยกันสืบ ต่อไป เพื่อศาสนาพุทธของเรา ค่ะนักเรียนคะเราก็เรียนรู้ไป นะจบขบวนการแล้วนั่นคือศาสนสถานที่สำคัญ นะของศาสนาพุทธซึ่งมีการแบ่งแยกเนื้อหาและก็ข้อมูลที่เราเรียนรู้ไปเมื่อกี้มากมายเลยนักเรียนพอที่จะเข้าใจกันบ้างไหม นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะเปิดดูย้อนได้อีกนะข้อสำคัญครูได้ทำใบความรู้ไว้ให้นักเรียนอีกเปิดดูได้เวลาว่างตรงไหน ทำได้เลยนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเมื่อเรียนเมื่อรู้แล้ว ครูจะปิดท้ายทุกครั้งเลยนักเรียนต้องทำใบกิจกรรมส่งครูด้วยนักเรียนคะที่ผ่านมา ครูมักเจอ สองประเด็นค่ะ 1ส่งมาแต่ใบคำถามนักเรียนไม่ตอบให้ครูเลย 2ส่งมาผิดวิชาค่ะ เพราะฉะนั้นนิดหนึ่งกลับไปดูว่านักเรียนดูวิดีโอ และศึกษาเรื่องอะไรดู แล้วก็ทำให้ถูกต้องด้วย ตอนนี้หนูเรียนรู้กันเรื่องของศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาพุทธ ใบกิจกรรมก็ต้องศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาพุทธเช่นเดียวกันนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เช็ค แล้วอย่าลืมนะคะ ส่งมาตามที่เรากำหนดไว้เช่นเดิม อย่าลืมเน้นย้ำเช็คความถูกต้อง เราจะได้ไม่เสียเวลาสำหรับวันนี้ ศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาพุทธ สวัสดีค่ะ